สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพญเดงงัวงามก็แล้วครับ ช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้พญเดก็จะพาพี่พาน้อง ไปเลาะไปหาอยู่หากินครับ น้ำทงน้ำทาเฮาเนี่ยละเบิ่งบรรยากาศตรงไห้ตรงน้ามื้อนี้เออพี่น้องมื้อนี้ก็มาพร้อมทีมงานพญานายบักพริกเผ็ด นี่พญานายกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับมื้อนี้จะไปหากินของสูงครับพี่น้อง นะเบิ่งพญานายอุปกรณ์ของพญานายมื้อนี้ก็คือ สวิงผ้าเขียว พร้อมไม้ยาวๆนี่แหละครับ ขั้นตอนการทำมาหากินมื้อนี้สิกินของสูงครับ แหย่ไข่มดแดง พร้อมด้วยพญาป่องบ่เงินไผ มื้อนี้พญามนคนโกบ่มามื้อนี้พญามนคนโกไปหาโทรศัพท์ พญานายก็บ่มาไปหาโทรศัพท์ห่างคือกันมื้อนี้ก็มาแต่พญานายพญาเดพญาป่องคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ มาติดตามน้ำกันว่าสิได้บ่พุ่นน่ะเป้าหมาย เสร็จเรียบร้อยครับ อุปกรณ์ของพญานายมื้อนี้ เปิดประเดิมครับ ลังแรกลังแรก เบิ่งครับพี่น้อง ปึ๊บ ครั้งแรกครั้งแรก ฝนก็ตั้งแต่ลงเราพี่น้องได้ยินแต่ข่าวว่าฟ้าฝนตกแต่ว่าบ้านพญาเดมีอยู่มีอยู่น่ะ ปอกแปกปอกแปกอยู่น่ะ นี่แหละครับกินของสูงมื้อนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยครับว่าสิได้หน่อยได้หลาย
โอ้ยมันใช่เฮ็ดท่านตรงดีดอก
ถ้าได้ตรงติพญาย
ตรงห่างๆเออน่ะเนี่ย
ตรงห่างเอาเลยเงี้ยรถ เอาละครับพญานาคก็กำลังทำงาน พญาเดชก็ท้ายไปเรื่อยๆซะก่อนครับเบิ่งติดตามกันว่าสิได้หน่อยได้หลายมื้อนี้ก็ ประเดิมต้นแรกครับนี่ก็ได้สองสามหั่งแล้วล่ะ แต่ว่าอยู่สูงสูงมั้งเนี่ยคน สูงคักสูงเนี่ย ต้องซูมไปเบิ่งไกลๆก่อนปึ๊บ คน ปึ๊บเป็นไดเนาะบัดเนี่ย เป็นไงอีกก่อนพะแนพญานายว่า ได้สองสามหั่งจังสิได้ ก็ พญาปองลุงปองแล้วก็เป็นผู้สังเกตการครับหา หาหั่งหาหยังหาซองเบิ่ง พญานายก็เป็นแผนกแง่ พญาเดเป็นแผนกถือคูครับ ก็หาซองเบิ่งน้ำกันว่ามันสิมีบ่หั่ง อู้นอยู่สูงๆหุ่นหั่งหนึ่งอยู่หุ่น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  พญานายเราก็ไปเรื่อยๆตามวิถีเราล่ะส่วนมากนี่หางมดแดงมันก็สิอยู่ อยู่นี่ครับ อยู่ใกล้ๆหนองน้ำนี่ก็เป็นน้ำพญานายล่ะ วันนี้ก็ฝนกับปิดกับปล่อย ปึ๊บปึ๊บ วิธีการแยกก็ ยุ่งยากแน่ครับเพราะว่ามันต้องหาช่องหาทางเข้าไป บ่เข้าบอนเขาหยังก็จะไข่มันก็เหี่ยถิ่มซื่อๆ ลุงป่องเราก็เป็นแผนกชี้เป้า ชี้เป้าชี้เป้าติดตามตอนต่อไปครับจะได้น้อยได้หลาย ไปเรื่อยๆวิธีการทำมาหากินเขาก็ต้องใช้เวลายะเวลาเนี่ย เป็นเหมือนมือเหมือนเว้นหมดละครับ อ่ามาตรวจงานมึงดูว่าโอ้หลายครับ แม่มดแดงหลาย เอามีหน่วยมีไข่อยู่มีไข่อยู่เราหันบ่หลายปานใดดอกบ่ตรงบ่ตรง เล็กๆน้อยๆครับมา ผลงานรอบแรกโอ้เบิ่งพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอด ไข่ตรงอยู่พะไง งามงามตรงดีตรงดี โอ้ใช้ได้ใช้ได้ครับมึงมึงไข่มดแดง ใช้ได้ใช้ได้โอ้ คนเป็นมือตบครับอันนี้สั่งมาจากทีมชาติไทยมือตบ ขันมาตบอะไรครับเบิ้งหุ่นได้หลายเติบอยู่ดอกได้ก้อยหนึงอยู่ห้างนี่ นี่แหละครับขั้นตอนวันนี้เขาก็มาเก็บ เก็บแม่เก็บหยังมันออกซะก่อน จังสันมันก็สิ หลายปวดมีประโยชน์ทุกอย่างครับแม่มันก็เอาไปตำใส่มัน แม่มดแม่มด แม่มดนี่ก็เอาไปตำกินเมี่ยง แซ่บแซ่บ เอาละครับติดตามตอนต่อไปโอ้ยฝนก็ย่อยครับวันนี้ ขามหัวขามห้าไปแล้วไปแล้วเขาก็จิเดินไปเรื่อยครับ หาอยู่หากินตากฝนตากยังไปกับธรรมดา การทำมาหากิน โอ้ยขามรถน้ำพี่น้อง ออกเดินทางหาอยู่หากินไปแล้วครับคุณ ไปเฮา ตามถนนทางไปพญานาคกับพ่อมองอีกแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ฝน ฝนไปย่อยอันนี้ต้นต้นชีนิน ไปไปเรื่อยๆเฮา โอ้
เอ้าม้วนมาแล้ว
หมดกับกัดพี่น้องมาเบิ่งอีกครับพี่น้องผลงาน
อย่าเฝ้าอย่าโบเศร้าเด้อเอาเอาไข่มาก่อน
รอบนี้ เออบ่สาวดอกบ่สาวดอกเอาย่านไข่แตกดิ
เออย่านไข่แตก
ไข่โอ้ไข่ผักกันหลายครับ ดีอยู่ได้ตรงก็มีอยู่
ไหนล่ะ ส่งไหลส่งหลายอยู่
อืมตรงหลายรอบนี้กลับมาหอดต้นม่วงครับพี่น้อง เออเบิ่ง มะม่วง ต้นมะม่วงน้อยกระโดดโดดเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง เบิ่งหัวม่วงน้อยดกคักดกเนี่ย
ก่อนซ้อนหลวงมองก็มีของ
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนหมกม่วง เอาม่วงดกมากเลยเบิ่งพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ช่วงนี้พลุงป่องกับลุงนายก็กำลังหาเป้าหมายครับ ส่วนส่วนลุงน้อยก็กำลังเอาแม่ออก ขีบเป้าเรียบร้อยแล้ว แผนก sniper กำลังจัดการ เตรียมแล้วลุงนายเตรียมแล้ว อึ๊บปุ่นน่ะ ซูมไปใกล้ซูมไปใกล้ครับ ปุ่นน่ะ อ่อนต้นอ่อนต้น อ่อนต้นอ่อนต้น สูงครับสูงเนี่ยครับพี่น้องฝนก็ตกมาเนี่ยโอ้ยลิ้นเสียงแสเสียงแสอยู่ เอาละครับ ไปเป้าหมายอีก เป้าหมายข้างหน้าเฮา หลังจากที่ยึดต้นประกันขามแปรขามเทียนเรียบร้อยแล้ว โอ้ยขามหัวก่อน โอ้ยพุ่นน่ะ ไปติดตามไป โอ้ยไปยังไงไปหอดไกลแล้วไปเรื่อยๆครับพี่น้องคลิปนี้อาจจะใช้เวลาโดนเติบ
หาบางครั้ง บางครั้งตรงนี้ แดงกับแม่ตัว นี่คือว่าป่าเนาะนี่อัดวิดีโอหรือจังไหน
อัดวิดีโอล่ะ
ตัวไล่สุด
อัดวิดีโอ
อันนี้สิลง
ตัว
YouTube เนี่ย
เออ โอ้ยหมดกัด
นี่ก็บอกละคำหนึ่ง
อ๋อ
นี่ก็เคยบอก
หังนั่นเป็นตะมีแต่ลงไหน อยู่ใบตาลนะตะเกานะ ตะเกาขูโคโคไปเลยอยู่ใบตาลอยู่ต้นตาลก็มีพี่น้องมึง มีบ่มีบ่ บ่มี
แม่บ่มีไข่
บ่มีไข่แม่นแม่ก็หลายกันแต่ หลังจากกับ ใส่เวลาอยู่โอ้ยสวยยาวๆมีแต่แม่ เนี่ย ก็ เที่ยวท้องทุ่งสายหน้า ได้ใส่เวลาก็หลายชั่วโมงครับพญาน้อยเราก็เมื่อยแล้วอุ่น อาปากสวาแล้วก็ สิมาเบิ่งผลงานแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ เดี๋ยวที่เดี๋ยวอัน เดี๋ยวอันนี้ก็สิกลับบ้านแล้วครับวันนี้ป้าพญาน้อยลุกลุกลุก เมียปานนั้นเบาหวานขึ้นแล้วตีแล้วเนี่ย โอ้ไปไปกลับบ้านกลับซอง เดี๋ยวแง่ห้วยทางสิกลับบ้านไปแล้วครับ ห้วยทางไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพญาเดียก็จะแบกไม้กันก่อน เอ๊บโอ้ยพนไม้ อันนี้หลังจากที่ แง่มาโดนเติบพญานายว่าเจ้าน่ะ มีแต่ท้ายคลิปท้ายคลิปไปแบกไม้เมียบ้าน พญานายจมให้แล้ว เดี๋ยวอันโอ้ยกัดกัด ย่านว่ามีนาที ไปละ เอาละครับพี่น้อง ย่างมาถึง ฝายใหม่ครับฝายใหม่บ้านพญาเดเอิ้นฝายใหม่ หรือหนองกลางโคก หนองกลางโคกครับพี่น้องนี่หนองกลางโคก โอ้โหน้ำไหลน้ำไหล อันนี้ก็เป็นหนองประจำหมู่บ้านครับ ก็สิมาล้างไม้ล้างมือหิ้วหนองนี่แหละ เดี๋ยวมาแง่อีกจัก หังไหลอยู่ครับแต่ว่า มันเป็นหังหัง
อาลาไปหรอก
สูงสูงพี่น้องหังนี่พุ่น สุดปลายดอยเลย เห็นหน้าทะเลไม่ไหน เอ้ยมันนะ สูงครับสูงเนี่ย ตรงย้อนน่ะหางห้องหนึ่งท่านเอาออกสิดอกลงนะเจ้านะ
ลุงเอียดคนของเตี้ยอยู่
โอ้ย
บ่มี เราข้าวบ่มี
อ๋อ ตายได้ดีที่จะเด็กเงือดไหล นั่นน่ะ
โอ้ยหน่อยเจ๊
นั่นน่ะนั่นน่ะที่เรามีอะไรกับว่าหน่อย
หน่อย
เอาละครับพี่น้องหลังจากที่กับท่องเที่ยวไปโดนเติบแล้วครับไปยังเด็กกับแบกไม่ยุ่งยะยุ่งยะไปนี่แหละ ไปยังว่ากัดหิวซีแล้วครับได้หลายอยู่คนน่ะ ยางไปทางหนาแล้วคนน่ะถึงหมดแดงกัดถึง คนน่ะ เอ้ยคักขนาดมื้อนี้ไปถ้าไปเบิ่งผลงานอยู่เฮียนสิได้หน่อยหลายมื้อเนี่ย
นั่นน่ะ
เอาละครับหลังจากที่
หลายก็หยิบอยู่อ่ะ
หลังจากที่กับผ่านมรสุม ผจญภัยกับมดแดง
โอ้มันตรงอยู่ได้แล้วนั่นน่ะ
นี่แหละครับผลงานของวันนี้เบิ่ง
งามอยู่งามอยู่ เอาไทย
เบิ่งครับพี่น้องของแท้ของแท้ ฝีมือพญาเดคนเดียว นี่ของแท้ครับพี่น้อง
แกงเดี๋ยวพญาเดแหม่
ได้ผักกามได้ ผักกามก็งามงามพี่น้อง
เจ้ากูเอามือจันมาแต่
นี่แหละครับ ผลงานของมื้อนี้หลังจากที่เขา พาพญาเดพาเที่ยวทงเที่ยวทาไป รอตรงรอทานนี่ก็ตะเว้นคำค่อยแล้วครับ แต่หลายชั่วโมง ก็ได้ ของดีของแซ่บครับไข่มดแดงแกงใส่ผักหวาน ก็คลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เดียมแน่
มานอยู่มานอยู่
สวัสดีครับ